คนที่วันๆมัวแต่นั่งติชีวิตของคนอื่น นู่นก็ไม่ดี นั่นก็ไม่ดี รู้ไหมคะว่าถ้าคบคนกลุ่มนี้ มันจะทำให้เรามีพลังงานด้านลบในชีวิตมากๆ อยู่ด้วยแล้วปวดหัว กังวล เหนื่อย ลองพาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงของคนที่ประสบความสำเร็จ และมองโลกในแง่ดี อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส จะทำให้เราซึมซับสิ่งที่ดีได้โดยไม่รู้ตัวค่ะ แล้วก็สังเกตได้ว่าชีวิตของเราจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ดังนั้นนะคะ อย่าไปโทษตัวเองว่าทำไมชีวิตจะต้องเจอเรื่องแย่ๆ มีแต่ความทุกข์ เพราะเราไปหลงฟังและจมปลักกับคนที่คอยดึงชีวิตของเราให้ต่ำลงไปเรื่อยๆ เลือกคนคบดีเท่ากับชีวิตดี อันนี้เรื่องจริงค่ะ